ครับสำหรับคลิปนี้จะพามาชมเจ้าปังรี่ครับเป็นหอยพันธุ์ผสมระหว่าง หอยปังกับเชอรี่เขาว่ามาจากประเทศลาวนะครับ ครับก็มาเผยแพร่อยู่ที่ ไทยของเรานะครับ ผมเอามาเลี้ยง เขาก็กินเก่งเหมือนกันนะครับ สังเกตดูเขาจะตูดแหลมๆเหมือนหอยปังเลยนะครับ แต่ตัวไม่ใหญ่เหมือนหอยเชอรี่ ครับแต่ตัวออกลายมีเหลืองมั่ง กินเก่งครับ ใบมะละกอเขาก็ชอบ ใบเพกาก็ชอบนะครับ วันนี้เติมหลายครั้งแล้ว แหนแดงก็ชอบ ครับเป็นคลิปสั้นๆนำมาฝากนะครับสำหรับหอย เชอรี่พันธุ์ใหม่ นะครับ จะเรียกเขาว่าน้อง <laughs> ปังรี่นะครับ เพราะเป็นพันธุ์ผสมระหว่าง หอยปังกับเชอรี่ว่างั้น นี่ข้อมูลจะเท็จจริงยังไงไม่รู้นะครับ แต่เท่าที่ทราบมาก็ได้ ข้อมูลมาอย่างนี้ก็เลยเรียกเขาว่าปังรี่แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ ช่องเซียงมอม ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ